สถาปัตยกรรม
วิศวกรรมชีวการแพทย์
แพทยศาสตร์
กายภาพบำบัด จุฬาลงกรณ์
วิศวกรรมศาสตร์
เศรษฐศาสตร์ ธรรมศาสตร์
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
มนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ
วิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เศรษฐศาสตร์
พาณิชยศาสตร์และการบัญชี
วิศวกรรมศาสตร์
จุฬาลงกรณ์แพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เพลงนันพัฒน์พนิกุลนะคะ ติดคณะแพทยศาสตร์ รามาธิบดี มหาลัยมหิดล เวลาอ่านหนังสือ ถ้าสมมุติเป็นวิชาภาษาอังกฤษส่วนมากจะเป็นวิชาทักษะก็คือจะเน้นการดูหนังฟังเพลง แล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษทุกวันนะคะ เช่น BBC CNN ก็จะเป็นการทำให้เราผ่านตาบ่อยๆทำให้เราจำศัพท์ได้มากขึ้นค่ะอ่านได้ชำนาญการมากขึ้นค่ะ เรียน Enconcept มาประมาณเกือบ 10 คอร์สแล้วค่ะ คอร์สที่ประทับใจที่สุดคือ Admission GAT O-NET อะค่ะ เป็นคอร์สที่รวมข้อสอบจากทุกสำนักทำให้เวลาเจอข้อสอบสำนักไหนก็สามารถทำได้แล้วก็คุ้นชินกับมันมากค่ะ มีเทคนิคดีๆ มากมาย แล้วก็มีgrammar มีศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเทคนิคของ Enconcept ที่ชอบที่สุดก็คือเทคนิคในการจำศัพท์ทั้ง Memologic แล้วก็ Memolody ค่ะ Memologic ก็คือเป็นการจำศัพท์โดยใช้การคิดจำได้จริงอะค่ะแบบหลอนในหัวเลยอะค่ะ เวลาเจอศัพท์เป็นคำไทยขึ้นมาแล้วก็แปลได้เลยเวลาเห็นศัพท์ปุ๊บนึกขึ้นออกเลยว่าแบบศัพท์นี้คือแปลว่าอะไรใช้ยังไงด้วยครูพี่แนนก็เป็นครูที่ดีมากอะค่ะก็เห็นทำงานหนักมากก็ทุกอย่างที่ครูพี่แนนทำมาก็ปรากฏผลให้เห็นในความสำเร็จของเด็กๆทุกคนค่ะเชื่อว่าเด็กไทยรักครูพี่แนนค่ะเพลงก็เช่นกันค่ะเวลาเหนื่อยเวลาท้อก็นึกถึงวันที่แบบเห็นชื่อตัวเองในใบประกาศก็จะแบบมีแรงขึ้นมาทันทีค่ะก็ขอให้ตั้งใจเรียนเวลาครูพี่แนนสอนอะไรหรือว่าครูคนอื่นๆสอนอะไรก็ ตั้งใจแบบขวนขวายให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็วันหนึ่งความสำเร็จจะเป็นของเราค่ะ